ไม่ได้กลับบ้านเป็นปีนะครับพอกลับมา นี่ครับสภาพหม้อแกงลิง ต้นใหญ่นะครับต้นนี้ ใครมีข้าวเหนียวนะครับก็มาใส่ ในหม้อนี้ได้นะครับ เกือบตายนะครับไม่ได้ดูแล ใครมีข้าวเหนียวเอามาใส่ได้เลยนะครับ ทานกับกาแฟตอนเช้า อันนี้ก็เป็นสมุนไพรอีกหนึ่งสมุนไพรครับเป็นพญาไร้ใบนะครับ บ้านใครนะครับที่มีพญาไร้ใบนะครับ สามารถใช้ยางนะครับรักษา นะครับอาการต่างๆนี่นะครับใช้ยางนะครับ ระวังอย่าอันตรายนะครับอย่าให้เข้าตา ถ้าสมมุติยางนี้เข้าตาอาจจะตาบอดได้นะครับ ควรปลูกให้ห่างจากเด็กๆนะครับ ต้นนี้ใหญ่มากเลยนะครับ พญาไร้ใบนะครับมีอีกต้นหนึ่งนะครับ ส่วนมากที่บ้านจะปลูกสมุนไพรไว้นะครับ ชอบสมุนไพรนะครับ อันนี้เป็นต้นบูงาสารีนะครับ ดอกจะหอม อันนี้เป็น หาช้างนะครับ นี่ต้นตะลิงปิงก็มีนะครับ วันนี้ ที่สตูลอากาศดีมากนะครับวันนี้มืดฟ้า ครึ้มๆนะครับ ก็ไม่ได้กลับบ้านนานมากนะครับ อันนี้เขา ปลอดโควิดแล้วตอนนี้ที่สตูลเมืองเปิดแล้วนะครับก็ได้มีโอกาสกลับมาที่บ้าน ก็ มาดูสมุนไพรที่ปลูกไว้นะครับไม่ได้ดูแลนะครับกลับมาก็เสียดายนะครับ ดีนะครับอัลฮัมดุลิลละห์นะครับที่ มันยังอยู่ครบนะครับไม่ได้ตายนะครับ ใครที่ยังไม่มีสมุนไพรก็ หาปลูกไว้บ้างนะครับ สมมุติเราโดนน้ำร้อนลวกเราก็ใช้ว่านหางจระเข้นะครับ ทานะครับมีประโยชน์มากมายนะครับ สมุนไพรนะครับไม่ได้ให้โทษนะครับมีแต่ ส่งคุณค่านะครับ สามารถช่วยรักษาคนได้ เยอะมากๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสมุนไพรชนิดใดนะครับแต่บางครั้งต้องใช้เวลานะครับ อย่างเช่นเวลาไอเป็นหวัดนะครับ เราไม่ต้องทานยาพาราหรอกครับ แค่ใช้ฟ้าทลายโจรนะครับสักใบสองใบเคี้ยวนะครับ เดี๋ยวสักพักทานน้ำอุ่น มันก็หายแล้วนะครับไม่จำเป็นต้องไป หาหมอ นะครับดีอย่างหนึ่งนะครับส่วนใบข่อยนี้ต้นข่อยนี้ก็สามารถใช้รักษาให้ ฟันของเราแข็งแรงนะครับ ใช้ ไม้นะครับทำเป็นแปรงสีฟันถูก็ได้เหมือนไม้สุกี้นะครับ ทานะครับ ก็ดีนะครับ ดอกนี้ก็หอมนะครับ ก็พวกผักหวานเราก็ปลูกไว้บ้างนะครับเพราะว่า ปลูกผักหวานไว้ก็ไว้แกงเลียงได้ด้วยนะครับ พวกโหระพงโหระพานะครับปลูกไว้ก็ได้นะครับ ไว้ทำแกงนะครับพวกขิง อะไรพวกนี้นะครับที่ว่างๆ พริกนะครับข่าตะไคร้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มะพร้าวน้ำหอมนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ ได้กลับมาที่บ้านนะครับ